ทีนี้เราก็จะพูดถึงแนวทางการบริหารจัดการหนี้สินกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือ อันดับแรกก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการก่อหนี้นะคะ ถ้าเรามีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ก็ให้พยายามลดรายจ่ายเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าเราไม่ลดรายจ่ายลงก็ต้องไปกู้ยืมเงินมาใช้จ่าย การยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการจัดการการเงิน ก็คือการพยายามใช้จ่ายให้สมดุลกับรายรับและสถานะทางการเงินของตนเองรายจ่ายที่ไม่จำเป็นให้ตัดทิ้งหรือลดลงจะได้ไม่ต้องก่อหนี้เป็นภาระผูกพันต้องจ่ายชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยในอนาคต ลำดับต่อไปก็คือถ้าเราไม่ลดรายจ่ายนะคะเราก็หารายได้เพิ่มการทำงานเพิ่มเพื่อให้มีรายได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็เป็นแนวความคิดที่ดีในการลดปัญหาการเป็นหนี้สิน อย่างไรก็ตามในกรณีผู้ดูแลผู้สูงอายุที่รับงานเต็มเวลาต่อเนื่องอาจจะมีข้อจำกัดในการหางานทำเพิ่มทั้งนี้การทำงานในวันหยุดก็จะทำให้มีรายได้จากการทำงานล่วงเวลาเพิ่มขึ้น ข้อที่สามของแนวทางการบริหารจัดการหนี้สินก็คือเราก็พยายามหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่ไม่จำเป็นนะคะ ดังได้กล่าวมาแล้วนะคะว่าการมีหนี้สินก็ทำให้รายจ่ายที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทำให้มีเงินเหลือเก็บออมลดน้อยลงยกตัวอย่างนางสาวดูแลสูงวัยเนี่ยอยากจะเปลี่ยนโทรทัศน์เป็นเครื่องใหม่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทโดยใช้วิธีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสิบเดือน ก็คือว่าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะเอ่อแล้วก็ผ่อนนานสิบเดือน แม้ว่ายอดชำระหนี้เนี่ยเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็ทำให้นางสาวดูแลเนี่ยมีเงินเก็บออมลดลง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รายได้ส่วนหนึ่งเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทก็ต้องแบ่งไปชำระหนี้ซื้อทีวีเครื่องใหม่นะคะ แนวทางการจัดการหนี้สิน ข้อที่สี่นะคะก็คือถ้าจะถ้าจะก่อหนี้แล้วก็เลือกก่อหนี้ที่สร้างทรัพย์สินนะคะในการก่อหนี้ซื้อสินทรัพย์เช่นบ้านคอนโดที่ดินก็จะทำให้เรามีรายได้จากค่าเช่าทำให้มีกระแสเงินสดไหลเข้าถ้ากระแสเงินสดไหลเข้าจากค่าเช่ามันมากกว่ากระแสเงินสดไหลออกจากการชำระหนี้ ที่ว่าซื้อคอนโดนะคะ ดังนั้นรายได้จะเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มความสามารถในการชำระหนี้ด้วยในเรื่องเอ่อการจัดการหนี้สินอีกแนวทางหนึ่งก็คือว่ากำหนดเพดานภาระการชำระหนี้เมื่อจะก่อนหนี้ทุกครั้งเนี่ยผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยต้องประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของตนเอง ว่าเราเรามีความสามารถในการชำระหนี้ไหม ไม่ไปก่อหนี้จนเกินความสามารถในการในการชำระหนี้ตามหลักสากลเนี่ยก็จะกำหนดเพดานภาระการชำระหนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เพื่อเป็นการจำกัดการก่อหนี้ไม่ให้บานปลายไปมากจนมีหนี้สินล้นพ้นตัว และไม่สามารถแบกรับภาระการชำระหนี้ได้จนเกิดปัญหาการเงินติดตามมาและกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงินและการดำเนินชีวิตการจัดการหนี้สินนะคะ เอ่ออีกแนวทางหนึ่งก็คือว่าให้หลีกเลี่ยงการก่อหนี้ไม่ดีที่ไม่จำเป็นนะคะการมีหนี้สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือหนี้ไม่ดีที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็เช่นการก่อหนี้เพื่อใช้จ่าย ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายไม่มีประโยชน์และไม่คุ้มค่าเช่นผ่อนชำระเครื่องสำอางราคาแพงหรือผ่อนชำระ เอ่อเพื่อมาทำศัลยกรรมเสริมความงาม ในเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยก็ผู้ดูแลผู้สูงอายุควรใช้บัตรเครดิตเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้จ่ายเท่านั้นเมื่อถึงกำหนดชำระก็ให้ชำระตรงเวลาแล้วก็ชำระเต็มจำนวนหนี้อย่าจ่ายชำระเพียงขั้นขั้นต่ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้บัตรเครดิตเนี่ยมันสูงมากกว่าปกตินะคะ จึงมีความเสี่ยงที่จะตกอยู่ในกับดักการเป็นหนี้สินในเวลาต่อมาเพราะถ้าเราชำระขั้นขั้นต่ำตลอดเวลาก็เท่ากับว่าเราเพิ่มยอดหนี้คงค้างสะสมให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยหนี้บัตรเครดิตเนี่ยสูงมากกว่าปกติ ดังนั้นถ้าผู้ดูแลผู้สูงอายุที่มีหนี้สินบัตรเครดิตลักษณะนี้ รวมทั้งสินเชื่อบุคคลประเภทอื่นที่มีอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงๆก็ควรจะ วางแผนปิดยอดหนี้คงค้างที่มีอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อสูงมากๆเหล่านี้เนี่ยให้หมดให้เร็วที่สุด สถาบันการเงินหลายแห่งเนี่ยก็มีบริการนะคะให้สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อปิดยอดหนี้อัตราดอกเบี้ยสูงเหล่านี้นะคะ หลีกเลี่ยงการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบผู้ดูแลผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงการกู้หนี้นอกระบบสถาบันการเงินเพราะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงมากกว่าการกู้จากสถาบันการเงินในระบบ แม้เงื่อนไขการกู้ยืมจะผ่อนปรนและมีความรวดเร็วมากกว่าในการให้สินเชื่อแต่ก็อาจมีภัยอันตรายจากการคุกคามของเจ้าหนี้เมื่อลูกหนี้ไม่สามารถชำระคืนหนี้ตามกำหนด เรื่องต่อไปนะคะก็คือว่าเรา ถ้าผู้ดูแลผู้ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยควรหาโอกาสย้ายหนี้สินจากสถาบันการเงินเจ้าหนี้เดิมนะคะไปขอกู้กับเจ้าหนี้รายใหม่ที่เสนอให้กู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเจ้าหนี้รายเก่าที่เขาเรียกว่า รีไฟแนนซ์ นะคะทำให้เราเนี่ยลดรายจ่ายการผ่อนชำระหนี้ต่องวดลงแล้วก็ไม่เสียประวัติทางการเงินด้วยหนี้สินหลักๆเนี่ยที่เขาทำรีไฟแนนซ์เนี่ยก็มักจะเป็นสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์เช่นหนี้ผ่อนบ้านและหนี้ผ่อนคอนโด ในกรณีที่ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถผ่อนหรือชำระหนี้สินตามกำหนดหลายงวดติดต่อกันนะคะ ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะเปิดการเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอโอกาสปรับโครงสร้างหนี้ใหม่นะคะ เนื่องจากภาวะโรคโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดไปทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบ นะคะ อย่างกว้างไกลรวมทั้งประเทศไทย แล้วก็ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งในระดับประเทศ แล้วก็ระดับบุคคลอย่างกว้างขวาง ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้แนะนำแนวทางการปรับโครงสร้างหนี้หลายแนวทาง เช่น ไปขอเจรจาขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ ก็คือเป็นการยืดระยะเวลาในการผ่อนชำระให้นานขึ้น เพื่อให้เงินงวดการชำระหนี้เนี่ยลดน้อยลง และเป็นการให้โอกาสลูกหนี้ในการแก้ไขปัญหาภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ อีกแนวทางหนึ่งก็คือ ขอให้เจ้าหนี้เนี่ยลดจำนวนเงินที่ผ่อนชำระต่องวดลง เช่นเดิมเนี่ยต้องผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ก็คือค่าผ่อนคอนโด และก็ค่าผ่อนจักรยานนะคะ ก็ให้ขอเจรจาให้ผ่อนชำระเฉพาะค่าดอกเบี้ยงวดละ สี่พัน บาท สำหรับเงินต้นเนี่ยก็ขอขอหยุดพักการชำระชั่วคราวนะคะ หรือไม่ก็ยื่นขอลดอัตราดอกเบี้ยที่เคยกำหนดไว้ในสัญญาการกู้ยืม เพื่อลดภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายชำระ อีกอีกแนวทางหนึ่งก็คือขอยกเลิกหรือผ่อนปลนดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ เพื่อให้ค่างวดที่ผ่อนเข้ามาไปลดเงินต้นได้มากขึ้น ในกรณีที่ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยหยุดพักชำระหนี้เป็นเวลานาน เพราะว่าไม่มีเงินเพียงพอต่อการจ่ายชำระหนี้คงค้างทั้งหมด ทางเจ้าหนี้ก็อาจจะยื่นข้อเสนอให้ส่วนลดมูลค่าหนี้ที่คงค้างอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ย นางสาวดูแลณปัจจุบันมีหนี้บัตรเครดิตคงค้างอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาท เจ้าหนี้ก็อาจเสนอมาว่าจะลดมูลค่าหนี้ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยยอมรับเงินคืนเพียง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหนี้จะลดหนี้คงค้างให้เหลือเท่าไหร่นั้นก็จะขึ้นอยู่กับมูลค่าหนี้คงค้าง นโยบายลดหนี้ของเจ้าหนี้ในระยะเวลาที่หยุดชำระหนี้และการเจรจาต่อรองระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ การจัดการการเงินส่วนบุคคลโดยยึดมั่นตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงก็จะลดปัญหาการเป็นหนี้สิน และลดภาระการใช้จ่ายในการชำระหนี้ได้ เพราะว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงสอนให้เรามีความพอประมาณในการใช้จ่าย ให้สมดุลกับรายได้และฐานะทางการเงินของตนเอง ในการใช้จ่ายให้ยึดเหตุผลความจำเป็นและความคุ้มค่า แล้วก็มีการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตจากการออมเงินสำรองไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉิน ทำให้มันไม่กระทบต่อค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตัดปัญหาการต้องไปกู้ยืมแหล่งเงินภายนอกมาใช้จ่าย ซึ่งก็จะนำมาซึ่งภาวะการเป็นหนี้สินและภาระรายจ่ายการชำระหนี้ตามที่ได้พูดมานะคะ สรุปแล้วก็คือว่าการก่อหนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องห้ามอย่างเด็ดขาดนะคะ หากมีการบริหารจัดการหนี้สินที่ดีและเลือกก่อหนี้ที่มีประโยชน์ เช่นการกู้ยืมเงินมาลงทุนประกอบอาชีพนะคะ หรือกู้เงินมาเพื่อซื้อสินทรัพย์ เช่นซื้อบ้านคอนโดที่ดิน ก่อนการกู้ยืมแต่ละครั้งเนี่ยเราควรจะประเมินความสามารถของตนเองในการชำระคืนว่ามันเกินความสามารถในการชำระคืนหรือไม่ โดยทั่วไปภาระการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยของหนี้ทุกประเภทในแต่ละเดือน ก็ควรจะรวมกันแล้วไม่ไม่ควรจะเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน วิธีการปลดหนี้ที่ดีที่สุดก็คือหารายได้เพิ่มแล้วก็สร้างสินทรัพย์ซึ่งนำรายได้มาให้แก่ผู้กู้ยืมนะคะ ตามที่เราได้พูดมาแล้ว อย่างไรก็ตามไม่มีหนี้ดีที่สุด การจัดการการเงินเพื่อไม่ให้เป็นหนี้ก็คือพยายามจัดการรายได้และรายจ่าย ให้มีเงินออมไว้ใช้จ่ายในอนาคต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะลดปัญหาการเป็นหนี้สินได้